เรือทางฝั่งด้านนี้นะคะ เรือเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่พัทยาค่ะกำลังจะขึ้นเรือนะคะ วันนี้ที่พัทยาน้ำลดนะคะค่ะนี่ค่ะเป็นท่าจอดเรือนะคะเนี่ยโอ้เรือหลายคันเลยนะคะแล้วตรงนั้นนะคะก็เป็นสะพานลงเรือกัน นี่ค่ะเดอะแก๊งค่ะเนี่ยที่จะไปโอ้โหนี่หลายคนเลยนะคะ ไหนมานีคะไหนเดอะแก๊งมานีอยู่ไหน ยกมือ ตอนนี้กำลังเดินไปลงเรือนะคะค่ะเนี่ยค่ะคนขึ้นมาจากเกาะล้านกันนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะเรือลำนี้นะคะค่ะไปเกาะล้านค่ะเนี่ยค่ะ คนเต็มเรือเลยค่ะ โอ้โหค่ะนี่ค่ะวิวสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยเรือกำลังแล่นไปเกาะล้านนะคะค่ะแล้วก็นี่วิวค่ะ โอ้โหสวยงามค่ะ โอ้เขาเรียกคนลงเรือนะคะเนี่ยนี่เรือไปแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ เราจะลงเรือของเรานะเรือลำนี้ค่ะเหมาค่ะ 6,500 ค่ะ จะไปตกปลากันด้วยค่ะนี่กำลังหาทางลงไปนี่ค่ะ เรือตกปลานะคะ นี่เรือเยอะเลยนะเนี่ยเรือเช่าค่ะลำพวกนี้นะคะเนี่ยไปตกปลากัน เดี๋ยวมากดก่อนเป็นไงคะชอบปะคะลูก โอ้ยชอบมากเลยเนี่ยมาพัทยานะคะเนี่ยค่ะเห็นมาวิวสวย ตอนนี้เรือพวกเรากำลังล่องสู่ท้องทะเลนะคะนี่ค่ะตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะคะค่ะนี่ค่ะอะไรลูก อะไรคะนี่สปีดโบ๊ทค่ะเข้าไปที่เกาะล้านนะคะ
วันนี้บรรยากาศคลื่นสูงนิดนึงนะคะค่ะเรือมันเคลงนะคะค่ะ
วิวเรือวิ่งทะเลสวยๆจ้า
เราก็เลยบอกว่าเรือลำนี้มีเด็กด้วยเนาะเราก็เลยให้เขาเอาเรือกลับไปจอดนะคะแล้วเราก็นั่งสปีดโบ๊ทกันไปที่เกาะล้านค่ะไม่ได้ตกปลานะคะ
ไม่ก็คือ มันเคลกนะ มันเคลกค่ะเนี่ยค่ะสองคนนะคะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้แม่นั่งไม่ชอบ อันนี้เป็นทะเลเกาะล้านนะคะเนี่ยค่ะโอ้โหชายหาดสวยงามมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ วิวบรรยากาศเกาะล้านนะคะค่ะเนี่ยค่ะมีภูเขาด้านหลังค่ะค่ะสวยงามมากเลย ตัวเองนานมากค่ะเพิ่งมานะคะค่ะไม่ได้มานานมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะสวยค่ะ ตรงนั้นก็เป็นท่าเรือนะคะค่ะก็คือเขามีเรือขนส่งด้วยนะ คนละ 30 บาทเองอ่ะเนี่ยถ้ามาเที่ยวเกาะล้าน นี่เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นเห็ดไทยเด้อค่ะเนี่ยมันเค็มๆขมๆอ่ะนี่ก็ผัดไทยค่ะหน้าชายทะเลนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวทะเลนะโอ้โหนี่ค่ะมีถังกระมังด้วยนะเนี่ยโอ้โหมีน้ำดื่ม มากินข้าวเกาะล้านด้วยกันจ้าค่ะนี่ค่ะเป็นผัดไทยนะโอ้โหอร่อยมากเลย
วิวด้านหลังเป็นเทือกเขายาวเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะดูสวยงามมากเลยเนาะเกาะล้านค่ะนานๆมาทีนะคะค่ะสวยงามค่ะ
ลูกจะลงสกูตเตอร์จ้า นี่ขาก็เจ็บด้วยนะ แต่อยากจะเล่นเจ็ตสกีจ้าเนี่ย โอ้โห ขึ้นเลยลูก ไหนหันหน้ามาดิ ยี่โอเค นี่มีคนขับไปด้วยค่ะ ไปแล้ว ลงแล้วค่ะเนี่ยมาแล้ว ชอบปะ เย้ ชอบเจ็ตสกีไหมคะลูก ชอบมากเลย โอ้ยเรือจะไปจริงๆ ฉันเอาวิวเรือนี่ก่อน วิดีโออีกแล้ว
ขากลับนะพวกเราจะต้องนั่งเรือโดยสารค่ะคนละ30 บาทนะคะจากเกาะล้านมาที่พัทยาค่ะค่ะนี่ค่ะโอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะวิวท้องทะเลสวยงามค่ะค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ใกล้ถึงพัทยาแล้วตอนนี้กำลังลงจากเรือกันค่ะ
ลงเรือเยอะเลยตอนนี้นะคะค่ะมาถึงฝั่งแล้วนะ
แล้วพวกเรานะเดี๋ยวจะไปหาซื้ออาหารทะเลที่ตลาดกันค่ะก็คือเดี๋ยวจะไปทำกินกันที่บ้านนะคะค่ะ
เปอร์นะเนี่ยโอ้โหใครจะมาซื้อนี่มาซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนาเกลือนะคะค่ะโอ้โหของเยอะมากเลยค่ะตอนนี้เดินตลาดเนี่ยปูม้า280 บาทน่ากินมากเลยโอ้โหนี่ก็เป็นปลาหมึกสดๆนะคะเนี่ยโหเนี่ยตลาดเมืองไทยเนาะ ทางนี้เป็น lobster นะเนี่ยโหตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัว 2,800 ค่ะ เนี่ยกั้งสดๆนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะตัวใหญ่ๆมากเลยอ่ะเนี่ยปลาตัวใหญ่ๆมากเลยเนี่ยปลากระพงค่ะ ตลาดค่ะคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะหอยแครงสดๆนะคะ ค่ะนี่ค่ะกุ้งค่ะ280 บาทนี่ค่ะเดินตามน้องๆเขานะคะเนี่ยค่ะโอ้โหปลาเยอะแยะมากมายโอ้นี่ปลาเยอะมากเลยปลาตัวโตนี่คือตลาดนาเกลือนะคะเนี่ยค่ะโอ้โหปลาเยอะมากเลยเนี่ย น่ากินมากเลยเนี่ยนี่ก็เป็นพวกอาหารแห้งนะคะเป็นพวกกุ้งค่ะกุ้งแห้งค่ะ ตอนนี้เขากำลังเอากุ้งแชบ๊วยค่ะ1 กิโลนะเนี่ย จับใส่จับใส่ เดี๋ยวขยายภาพให้ดู น่ากินมากเลย เนี่ยค่ะ โอ้โห นี่เป็นหอยค่ะ โอ้โห หอยอะไรไม่รู้เนี่ย นี่เขาเอาปูค่ะกำลังซื้อปูนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห ปูตัวโตๆเนี่ยค่ะ โอ้โหแก๊งคนจีนนะคะเนี่ย <laughs> แก๊งจีนค่ะเนี่ยมาซื้อปู โหระพานะจ๊ะค่ะมีหอยอยู่ตรงนี้นะเขาขายใบโหระพาด้วยอ่ะ หอย50 บาท เนี่ยค่ะ โอ้โห บรรยากาศตลาด
อันนี้ให้ดูแล้วอยู่ที่บ้านทำกินที่บ้านนะ
เออ เออ
ต้องถาม น้องก่อนไม่
We not go, okay, we just eat and we stay home.
ไปแล้วพี่จะซื้อให้ หวานอะไรพี่จะกินก็ซื้อไป
หอยหวาน มันอร่อยปะ
อร่อยดิ
จริงเหรอเคยกินแล้วเหรอ
หอยเชลล์เหรอ
ไม่ถ้าเราเอาหอยอะไรน่ะ หอยอะไรนั่นน่ะทางนู้นน่ะ
ต้องมีชุดไม่ใช่เหรอก็ต้องมีชุดกินเนี่ยเหรอ
ไม่ซื้อหอยแครงค่ะ
ไม่เอาอันใหญ่ไปอ่ะ
ไม่ของเขาไม่ใช่ของฉัน ซื้อหอยแครงค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกุ้งค่ะ กุ้งลายเสือนะตัวโตมากเลยอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยค่ะ ปูเปอร์นะเนี่ย โอ้โห ใครจะมาซื้อนี่มาซื้อได้เลยนะคะ ตลาดนาเกลืออุดมสมบูรณ์มากค่ะ ได้ปูได้อะไรแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มาซื้อผักกันนะคะ เนี่ยค่ะ จะเอาไปกินที่บ้านค่ะ นี่นะเนี่ยก็มีอะไรเนี่ย มะละกอเนาะค่ะเนี่ยค่ะ มีผักมีเห็ดค่ะเนี่ยค่ะ มีโอ้โหหลายอย่าง ได้ครบแล้วนะคะค่ะ ตอนนี้ค่ะ พากันจะกลับแล้วค่ะเนี่ยค่ะ โอ้โห มีแต่ของน่ากินน่ะ เนี่ยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะค่ะ ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านค่ะ จะตกเอา